โสเภณีนี่มีทั่วโลกนะคะ มีทุกประเทศ แม้ฝรั่งก็มีโสเภณีค่ะ ในประเทศที่เขาเจริญแล้วเขาก็ยังมีโสเภณี ปะปนอยู่บ้างในในในสังคมของประเทศนั้นๆนะคะ คู่แข่งของโสเภณีไทยเนี่ย ฟิลิปปินส์ค่ะ ฟิลิปปินส์นี่ตามกันมาติดๆเลยค่ะ เรื่องโสเภณี กับกับสาวๆไทย สาวฟิลิปปินส์กับสาวไทยนี่คู่แข่งกันเลยนะคะ ฟิลิปปินส์จะได้เปรียบเราตรงที่เขาพูดภาษาอังกฤษเก่ง แต่ว่าโสเภณีไทยจะงูงูปลาปลาพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ รู้สึกจะเป็นรองสาวฟิลิปปินส์อยู่ตลอด คลิปนี้มาดามอยากจะมาพูดถึงอาชีพขายบริการหรือว่าอาชีพโสเภณีพี่น้อง มันเป็นอาชีพที่ หลายๆคนดูถูกดูแคลนนะคะทำไมต้องไปขายร่างกายเพื่อแลกกับเงิน แต่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าการที่เขาไปเป็นโสเภณีหรือไปขายบริการเนี่ย เขาอาจจะไม่มีทางออกของชีวิตค่ะ แล้วก็อาชีพโสเภณีไม่ใช่เป็นอาชีพที่ ที่น่า ที่น่ารังเกียจนะคะพี่น้องกับมาดามกับคิดว่าเป็นอาชีพที่น่าสรรเสริญ เป็นอาชีพที่น่าให้กำลังใจ เพราะว่าเป็นมันการขายบริการหรือว่าโสเภณีเนี่ย มันเป็นอาชีพที่ต้องต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเอง ต้องต่อสู้กับคนรอบข้าง กับการดูถูกหลายๆอย่าง สำหรับมาดามอาชีพโสเภณี มาดามกลับมีความรู้สึกเห็นใจเขา มีดามมาดามกลับมีความรู้สึก สงสาร คิดถึงจิตใจของเขาเวลาเขาทำงาน เวลาเขาต้องขายร่างกายให้กับผู้ชาย ทั่วๆไปผู้ชายหลายๆคนที่เราไม่รู้จัก ที่เราไม่มีความรักให้ แต่เรากลับต้องเอาร่างกายไปไปให้เขาเพื่อที่จะแลกกับเงิน และการที่ได้เงินมาเนี่ย เงินที่ได้มามันก็ต้องเอามาจุนเจือครอบครัวค่ะ พี่น้อง มาจุนเจือลูกเต้าพ่อแม่ หลายๆคนเป็นแบบนั้น และหลายๆคนก็อาจจะ ได้เงินมาก็ไปทำอย่างอื่น อันนั้นก็แล้วแต่กรณีนะคะ แต่ส่วนมากอาชีพโสเภณีนี้ได้เงินมาก็จะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงพ่อแม่เหมือนที่เรารู้ๆเห็นเห็นกันอยู่ อาชีพโสเภณี มาดามว่าน่าจะ น่าจะได้รับการยอมรับจากสังคมนะคะ เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ ที่สูงส่งนะคะ มันไม่ใช่เป็นอาชีพที่ต่ำต้อย มันมีสักกี่คนที่จะ ที่จะยอมทิ้งเกียรติและศักดิ์ศรี ความเป็นคนหรือความเป็นลูกผู้หญิงมาทำแบบนี้ เพราะการที่คนจะมาทำอาชีพขายบริการหรืออาชีพโสเภณีได้เนี่ย จิตใจคุณต้อง เข้มแข็งแข็งแกร่งมากนะคะ ถึงจะยอมรับกับอาชีพของตัวเองได้ เขาไม่ได้มาเป็นโสเภณีหรือขายบริการเพื่อ เพื่อสนุก แต่ในกรณีนี้ก็อาจจะมีนะคะ แต่ว่าส่วนมาก จะทำเพื่อความอยู่รอดของชีวิต จะทำเพื่อความอยู่รอดของ ครอบครัว ทำเพื่อครอบครัวเสียสละ หลายๆอย่างกดดัน หลายๆคนมองด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตร หลายๆคนดูถูกเหยียดหยาม หลายๆคนนินทากับอาชีพนี้ แต่ หลายๆคนหรือทั่วๆไปอาจจะเข้าไม่ถึงจิตใจของคนขายบริการหรือว่าเข้าไม่ถึง จิตใจของโสเภณี ว่าความรู้สึกลึกๆแล้วเขา เขามีความรู้สึกยังไง หรือว่าเขา เขาต้องการที่จะ บอกกับสังคมได้ไหมว่าอาชีพของเขาเป็นอาชีพที่สุจริต ถึงแม้จะขายร่างกาย แต่ว่านั่นมันมันไม่ใช่อาชีพที่สุจริตเหรอคะ การขายร่างกายของตัวเอง ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ดีกว่าไปทำอย่างอื่นที่มันเป็นการเอาเปรียบสังคม เช่นไป ทำธุรกิจสีเทาอย่างนี้ค่ะ อาชีพพวกนี้ต้องต้องต้องไม่ยอมรับ อาชีพพวกนี้ต้อง ต้องรังเกียจค่ะ คนต้องรังเกียจอาชีพพวกนี้ต้องไม่สรรเสริญ อาชีพโสเภณีต่างหากที่น่าสรรเสริญและก็น่ายกย่องค่ะ มาดามอยากจะบอกทุกๆคนว่าอย่าดูถูกหรือดูแคลนโสเภณีนะคะ มาดามอยากจะให้ทุกๆคนให้กำลังใจเขา อยากจะให้ทุกๆคนยกย่องในอาชีพโสเภณี มันไม่ใช่อาชีพที่ ต่ำต้อยนะคะ มันกลับเป็นอาชีพที่สูงส่ง สูงส่งก็คือจิตใจเขา จิตใจที่สูงส่งที่กล้าเสียสละร่างกายของตัวเองเพื่อเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงพ่อแม่เลี้ยงครอบครัวค่ะ